สวัสดีน้องๆทุกคน วันนี้เป็นวันคัดเลือกทหารกองเกิน พี่ขอให้น้องๆทุกคนโชคดี คนแรก นายอาคม ขมคอ
ถึงเวลาต้องใช้แล้วสินะ
เจอยังน่ะ
ตัวครับ
แดงทหารบกผลัดหนึ่ง
อาคม อาคม อาคมแสดงก็จะลำหน่อย
ถ้าพี่จับได้ใบแดงดูแลตัวเองดีๆนะ อีก2 ปีพี่จะกลับมา
คนที่สองนายเทิงทองเทง
ชื่อใครอ่ะ
ชื่อฉันเองจ้ะพี่
ฮะ โอ้ ไอ้เทิง
ถ้าฉันไม่อยู่อ่ะ ดูแลตัวเองดีๆนะพี่
ไปเถอะไอ้เทิง จ่าเขารออยู่
ล้วงเลยไหมครับจ่า
ล้วงได้เลย
แดง แดง แดง
ดำ
โอ้โห
เย้ใบดำพี่หนูได้ใบดำว้าว ต่อไปคนที่สามนายน้อยเล็กยาว
สมัครได้ไหมครับจ่า
จับไปเถอะพี่น้อย
โอ้โหไอ้เทิง
เจอหรือยังพี่น้อย
เจอแล้ว
เจอหรือยัง
เจอแล้วเจอแล้ว
ดำ ดีใจแล้วนะพี่น้อย พี่น้อยได้ใบดำพี่ กลับบ้านเรากันว้าวไปก่อนนะคะจ่าพอดีว่าดำทั้งคู่
เธอเดี๋ยวเอาไอ้อาคมไปด้วย